ผู้ชจเนี่พกเจ้าเลย้องปอห้องเปนให้พ่อแม่ที่อบิายยังยังไหมถายแล้วโอ้ถูนปทุปาทูนาพี่น้องดิ่่จะกินดิบคอยว่ากินดิบดออคอยเบิ่งซือลูกสาวซืือมาหายจักแตะทอะไรจ่ะจัดทงอะไรเต่วแสอยุ่สีดงทุกข้องสีม่พ่แม่ที่นองเบิกหมดเลย ชวนคุณมากินแล้วว่าชิมเบิง่งเลยเมิ่อรูปพ่อแม่เป็นเนาะนั่งร้องไหมคะตโตชิงมงามๆก็จะกินอันชีฟูดเอากระเอาไว้เวเอานั่งกินลูกสาวซื้อมาให้พ่อพ่อกินลองเบิง่งนุ้ยอันนี้พ่อก,กินเพิ่นจะกินพ่อช่วยมันเบิ่ดได้พ่อจะกิน น้ไปลากระไรนติชอยบางๆไล้ซอยน้าอะไรพอแม่พี่น้องมากินน้ำกันเด้อพี่น้องประูนาพันจีเคยกินจักเกอร์อะไรไแม่พี่น้องกินแต่ใช้ม้อนกับพวกอยากกินใส่ใจมคเกอรมากกับพอได้กินนี่ตักะปิองคือเก่าอันนี้เราจะกินบางตอนหนึ่งสี่ตอนจักเกอร์อะลูกสาวสิมากสเจ็ดเงินไปแต่หนึ่งนะอ๋อกินเบิังดู แต,แต่เขากินเะผ่เคยกินนอเ้างไ่นทำมาทูตีเหรอบสบนับ,บทนัทนไมทูีกายบาลองบอ่เปเนะคยกินทเท่าเลยเอ้ยอันนี้พร้อนนรมแ้พร้อใจเต้ หอมแบบแบบกระปูปลาทูตาตัวใหญ่ๆสินายเอาบาเอเอาแจ่วคีวใส่บ่เอามาบุบิ่งจะไข่เบิ่งลองเบิ่งแจ่วคีวอ,อีกตัวใดมันเข้า,า,ากันใสีลายแล้วเสียใดจะกินไรจะอันตรายนะ มีนป่ะสีดังแล้วพี่น้องเนาะเจ้าอันนังพี่น้องคิดว่าเคยกินบ่ปลาปลาทูทูนาเขากินดิบของญี่ปุ่นเขาเจ้ากินดิบด้วยเกาหลีญี่ปุ่นเขาเจ้ากินดิบสีนมันแต่ในพวกเคยกินก็ได้บ่อยากมันมันแดงโผล่ด้วยเงี้ยง นี่บุก้ากิเาะเนาะกาลองตืเราขบีใช้สมันนาเนาะมันนาเ่เห็นกันไปเอาทิ่มแล้วครเอออแกแล้วเ้ยแต่ต้องก็ทิ่มปเด็นก็ว่ต้องกินนะจรมไอันพงอันม่อยู่นแกมอสเซอหลายเดอรหลายจะสมัครได้ มัะกล้ากินไปเลยเจวขี้มันอันตรายไนไหนคือน้องเขาบอกเคยกินน้องมันซีดมานี่คลอกแทะได้ซื้อมาฮะนะคลองปลอมได้เดินเป็นหลอดเลยเดินสายไลน์เลยเด้อสายไลน์เลยซูซี่เอาใช้ในตอนตัวชิกินนะนะอืมกินเลยหรอพอแล้วสายไลน์เว้ยก็อยากจะกินยันจะสมัครคาแขนตายได้อยากแซ่บได้นั่นห่วยไป นั่นปติงใช้ใจย่างกินอย่างที่บอกันจะกล้าใส่หลายปอไหมย่านมันซีดัมันจะลายเลยอย่าหันใจเลยเวลากินเอาเชิดูด้เส้นนี้จียน่อยก่อนแล้วมันจะเสพน่ดองกันดองไปเอาเอานย่านปัเนี่ย่าง ซูชิย่านในพ้านม่มีน้องเจ้าซูชิี่เจ๋งญี่ปุ่นเ่ยนะนั่นแหละซูชิเอาล็อกไว้จะทิ้จะถอยล่ะถอยลางอยู่อย่าหันใจอย่าหันใจอย่าหันใจอ้าปากอย่าหันใจอันปากทางออกอ้าปากทางออก มอนดูเป็นยังไงแชบ่บ่อแช่บ่อใส่แจ๋วชุดซีนะ่ะรับอยู่เราจะแช่ร้ายจะกินอะไรามันทำบรรยากาศเนมันซี่หวดังวู้มันจดกสมัครเด็กประแม่พี่นาะเดี๋ยวพวกที่เขาเคยกินโอเคยอยูุข้าวเราไม่เคยกินก็จะมักเพลิดแค่จะยังกินนะครับคัตัวโตเดือนนี่เด้ดอแล้ว คำที่ช้อนวันชี้ๆเอาเนอะอ้าปากวัวใช้ไล้ตัวเองอกกิน,นมันจอบมั้งพอแม่เป็นน้องข้างหนามชิ้นมันแดงชมราคาเปล่าช่็บเปล่า ลูกเาวก็อยากห้แม่กระพงแจ็คเด้อพ่อแม่เป็นน้องร้องเมืองเด้อไปโบรานเคยกินแจ็คใส่บ่นอือจริงแจ็คกีย่านเลยเคยเคยสมัครนะใย่ได้ายอย่าแชรร้ายแช่์ได้น้อยใครไหวก็ได้ชื่อมาใบยูไประจำเพื่อนอยูจดกอันพงอันมันเป็นพงกับปปพงเพราะว่าพวกเธออยากโมมานหรว่ายังไงจะมูกูมาเรียนกับพอได ให้เขากินเนาะเกียวมีองไยบุญกากินในซีนมันแดงกว่าไหมพี่น้องแล้วเขาไปกินปลาดิบก่อยกินอยู่อ่ะปลาีิอยันเขาเดยออกทางออก เป่าออกนะเออตั <laughs> mm. วใส่หลายตีงดน,นี้นะเป,ป็น,นรพี่นนอะแฉบแั่นวะวันนันมันเบิดกินแน่แฉบเนานะวันมันเบิดอันเผ็ดแนะต่นะเนาะเผ็ดตีเจ้ม mm. กินทอร์มานเขาบป็นเมนนักกินนะั่นเจียวสุ ซูชิเนี่ยพ่อแม่เป็นน้องเจ้าญี่ปุ่นเนี่ยแต่ว่าเขากินกับเป็นปลาดิบเป็นกุ้งกุ้งดิบนปละเพราะว่ามันมัน,ม,นมันซีมันแสบได้พ่อแม่พี่น้องมัน,นอยากสมัครกินนี่เขาบอกให้หันใจเข้าให้หันใจออกบางคนเขาใช้ได้หลายอืม,อม กินพราได้เป็นพื้นวอลพ่อแม่พป่น้องวอลให้พ่อแม่พป่น้องพังเนาะอยู่เมืองนอกเ่ยๆเดี๋ยวได้ม,มาช่างสกินเอาจะอ,อาจฉรจยะเนาะลูกสาวซื้อมาให้เลยเบิ่กวอนนี้ตอนหนึ่งที่พ่อตัวน,นี้เจ้ากินดิบได้ป่าไซ่มอนคนบนวยให้กินดว่ามันมีตัวนอนเขาวะต้องเอาเข้าตู้เย็นตู้แข็งเป็นทิดเขายัางให้กินโอ้อันนี้เขาเอาเข้าตู้แข็งด้วยกันอืมเพราะอันนี้นบุมมีลูกว่า ก็แค่ก็แค่อยู่เพรอยากินก็นหากินเบิ <k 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 ้งนี่เ่ามากินนะครับบอกพวกหน้าแก้วพวกนี้นก็จะมากิน mm ยุบพวกนหน้าน่ะพวกหน้าเขากินดิบพวกเขาหน้าแก้วเรามากินปลาทูหน้าปลาใจมอนข้าวผัดปลามากพวกหน้าเขามากิน ซื้อมาก,กินถ้าว่เจัากินว่แม่เนี่ยเขากินกับเบียร์กินเลก็อกเบียซ์เสจังหน่อยออลองมึงเด้อพ่อแม่พี่น้องไปบุคั่นเคยกินซื้อมากินลองเบึกเขาขายเป็นเปียงในแพงยูมารีนในเปียงเดียวนี่เท่าไหร่ สิบแปดสิบเก้าเหรียญบุญนะกว่าไฮะอันนี้ก็สีทึกในลูกสาวเ็ดอยู่ในตลาดน,นะพอเออเดืเอเครื่องเขาเออเรือเครื่องเขามา,าเขามีคาดนะมีคาดให้ซื้อพวกทเทปอยู่ฮันนั่นเป็นเซลให้ก็ได้ถือกูจะได้ซื้อกว่าอ,อลองอีกลองไบต่อหนึ่งได้พี่น้องมันจะลองดอดต่อหนึ่งดีด มากินแนวนี้กินตอนหนึ่งกับพ่อก่อนแจ้วกับเห็ดเองแจ้วกับเพียน <laughs> จิตตายแซบๆพ่อแม่พี่น้องซึ่งมาลองเบิกใครานเคยกินซีนมันสิเป็นผูยผูย มันวานมันมันมแล้วก็บอกข้าวเรอพ่อแม่พี่น,น้องแบบมันหอมแบบคือซีนกระปูแบบนั้นอ่ะอ๋อิบไม่พอเป็นไม้สะบอืมเป็นไม้ยัไม้เมกาบรากินจักเถื่อนเลยทรามายูนี่ปรจักกินจัน๊หเอนจักกินเฮาเฮาโเมันข้อต้องแดงหจนซักโมันนักกินปกินปลาเรียบเยโอ้โห ใหนเขากินแต่ให้เขากินในทีวีเห้แน่กินในอินเทอร์เน็ตลองเบิกพวแม่ลี่ไปลองบวก,นก,บกลนอาหารเขาญี่ปุ่นแล้วก็กินได้ดิบกินหมดทุกอย่างวันตะกบเขาจะกิกนกบดิบเอาไปบ่มาก,กินจะว่ากินได้กับมันเงินได้ละเอาอยู่ดีมีแหงกับเพื่อนใช่ปอล โอเคพ่อแม่พี่น้องก็ลองน้ำกันหน่อยสิ<ๆ>ลองลองเบิรงเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อลองมาลองเบิรงกินลองเบิร์กชิ้นชุบข้าวจังหน่อหอมลองเบิงร์า okay, โ <Okay, S 1> อเคน้องพ่อแม่พี่น้องอยู่ดีแมงกินให้พี่น้องเบิรงตัวน,นี้แหละอ่าให้เป็นอาหารตาเนา้อาโอเคบายบาย